เวลา 11:11 นาที มาถึง วัดถนนตาล ซึ่งมีงานใหญ่ บุญ บอกไปก็คงจะระดับประเทศนั่นล่ะ วันนี้เป็นวันที่ 20 เดือนเมษายน 2567 ครับ ผมมาที่วัดถนนตาล วัดนี้ท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนาแกท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับ มีหลักสูตร 22 วันแห่งการตื่นรู้บวชสามเณรภาคฤดูร้อนคณะสงฆ์ภาค 10 ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายนะครับ วันนี้มี ความภาคภูมิใจที่ อดดีใจแทนไม่ได้นะครับ ก็คือ ทางเจ้าคณะอำเภอนาแกท่านพระครูบวรที่ท่านกำลังฉันภัตตาหารนี่แหละ ได้ร่วมกับเครือข่ายก็มีเจ้าคณะตำบล คำพีนะครับ ท่านได้พา พระคณะวิทยากรจากวัดจักรวรรดิราชราชนะ พระจากวัดจักรวรรดิ จากกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงเป็นคนของหมู่บ้านนี่แหละครับ มาร่วมงาน แล้วก็มีสามเณร โอ้สามเณรนี่20 40 กว่ารูปนะ นี่ร่วมงาน แล้วชาวบ้านที่มาก็ มาจากหลายหมู่บ้านมาร่วมถวายภัตตาหารสามเณรผมก็ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ วันนี้ผม เอาน้ำแข็งใส แล้วก็เอา พวกอาหารอื่นๆนะครับ ให้ลูกหลานเขาเอามา ร่วมงานก่อนกันก่อนแล้วนะครับ อันนี้ ไอติมมาจากไหน
ไอติมมาจากนาแกน้อยจ้า
โอ้บ้านนาแกน้อยโอ้แซ่บที่สุดแซ่บที่สุดแซ่บที่สุด
ในตำบลบ้านแก้
พวกก็ว่านั่นแหละ เสียงเล่าลือกันมาก อ๋อโต โอ้ยเยอะหมดแล้ว
จ้า
โอ้ยสามเณรกับอัน สามเณรกับอันไอติมเนาะ
เข้ากันเลยนะครับเนาะ
ก็ขออนุโมทนา คณะท่านเจ้าภาพ โดยการนำของ หลวงปู่ท่านพระครูวิจิตรบุญโญภาสเจ้าคณะตำบลคำพีเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีบ้านลุงอ้น แล้วก็พระเลขานุการ
ยิ้มแน่
แล้วก็คุณพ่อกำนันตำบลคำพีคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านลุงอ้นน้อยลุงอ้นใหญ่และก็บ้านคำพี พี่น้องจากนาแก โดยคุณอนุสรณ์บุญทองล้วนนักไก่นักข่าว แล้วก็คุณยุทธนา จากบ้านนาแกน้อยพร้อมกับญาติธรรมกัลยาณมิตรจากบ้านนาแกน้อยได้นำภัตตาหารข้าวหวานมากมาย โดยเฉพาะลูกหลานบ้านคำพี่น้อยคำพี่ใหญ่ลุงร่มน้อยลุงร่มใหญ่เป็นบ้านเกิดเจ้าคณะอำเภอ เป็นลูกหลานเจ้าคณะอำเภอ ดีใจที่วันนี้ท่านอนุศาสนาจารย์ประเสริฐสุวรรณเมฆสกุล
ไหม
ท่านก็มาเยี่ยมลูกเณรด้วยแต่ท่านคงไม่มีโอกาสได้จับไมค์พูดคุยกับลูกเณร
เออ อืม
แต่เราเห็นหน้าท่านมาลูกเณรก็ดีใจวันนี้ภัตตาหารมากมายทั้งของหวานอาหารคาวหวาน ที่ญาติโยมได้มาเลี้ยงพระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ในนามคณะสงฆ์วัดถนนตาลในนามพระอาจารย์พระวิทยากรพระพี่เลี้ยงจากวัดจักรวรรดิราชาวาสและวัดบพิตรพิมุขซึ่งเป็นลูกหลานพี่น้องชาวบ้านดอนข้าวหลามไปศึกษาโรงเรียนกรุงเทพเป็นมหาปริญญาธรรม เสียสละมาเป็นพระวิทยากรอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าองค์พระเทพโยมวันพรุ่งนี้ลูกเณรทุกรูปทั้งจังหวัดนครพนมทุกศูนย์จะไปรวมกันที่วัดพระธาตุพนมเพื่อเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดพระธาตุพนมเวลาบ่าย 3 โมงเดินทางออกจากวัดถนนตาล 4 โมงเย็นประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ถึง 6 โมงเย็น วันที่ 23 เป็นเวลาสิกขาถ้าลูกเณรลูกใดไม่ประสงค์จะศึกขาลาเพศก็อยู่ต่อได้ จะไปจำพรรษาที่บ้านเดิมก็ได้หรือจะพักจำปฏิบัติศาสนกิจที่วัดถนนตาลก็ได้ถ้าใครจะสึกก็เตรียมกางเกงเตรียมขันห้า มาขอขมาแล้วก็ลาสิกขา บ่ายโมง วันที่ 23 บ่ายโมงอ้าวสาธุให้คณะเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งลูกเณร อีกครั้งจ้า อีกครั้งหนึ่งจ้า ขอบคุณลูกเณรท่านมหานี่
กราบสวยๆนะได้ออกกล้องด้วยนะ <coughs> นะเศษขยะเศษอะไรที่ตัวเองฉัน เอาไปทิ้งด้วยนะครับ จะได้เบาภาระของโยมพ่อโยมแม่
อืม วันที่ หลวงพ่อท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์ได้พาญาติโยมทำความดีงามเพื่อประเทศชาติพระศาสนา แล้วก็เพื่อตัวของญาติโยมที่จะได้รู้จักปฏิบัติธรรม จาคะการบริจาคทานะคือการให้ อันนี้เป็นทุนการศึกษาครับแลกมาใหม่ๆเลยนะนี่นะครับ ถึงแม้จำนวนมันจะน้อยนะครับ
พ่อแม่พี่น้องเฮากับ
ก็ถวายสมทบกันนะครับ
มายกผ้าถวายเลยนะครับเด้อครับ
ถวายไว้ 1,000 บาทครับ
ยกผ้าถวายลงไปสู่กันกินนะครับเนาะยายมันทั่วกันนะครับ
เงินดูจะเล็กน้อย แต่สำหรับสามเณรที่เขาลำบากยากจนเนี่ย
ทั้งทั้งอาสงฆ์ที่หลายผ้า แม่ครัวด้วยครับเด้อผ้าเข่าเด้อนะครับข้างล่างครับเอามาไปยายสู่พี่น้องกินทั้งใกล้พุ่นละ
มันทิพย์ชโลมใจเลยนะ งั้นก็อยากจะขอเชิญท่าน มาร่วม
ถ้าว่ามีผ้าเสริมก็จัดเสริมเลยเด้อ
สมทบทุนกับท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์เพราะว่าให้พระเถระ พระผู้เฒ่าอายุ 70 ปีนี่มาครัวเด็กน้อยนี่ก็โอ้เป็นตาเมื่อยแทนครับ
พี่น้องอยู่ทั้งศาลาครับมายกเลยครับ ครับครับนี่ก็มีครับ
ขอให้กำลังใจท่านพระครู
มายกเลยครับเด้อนะครับ
แกก็ขออนุโมทนาขอบคุณคุณวรวิทย์ ทรงศิริ ที่ได้มอบทุนการศึกษาให้สามเณร40 รูป พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมราชานุวัตรบอกว่าให้หาทุนการศึกษาให้เขาเมื่อเขาลาศึกษาทุนละ 1,000 บาท
ครับมาช่วยกันยกนะครับเนาะครับไปแบ่งไปยายกันนะครับให้มันทั่วมันถึงกัน
ตอนนี้ก็ได้ญาติโยมจากสายเยอรมัน คุณโยมป้าวันก็ให้มา
ครับมา
16,000 บาท
เพลมาทำบุญแล้วก็ได้อยู่ได้กินน้ำกันทุกผู้ทุกคนนะครับ
แม่ชีศิวนาถวงศ์ศิลปไทยก็ให้มา 10,000 บาท
ผ้าถอยนะครับของพระคุณเจ้าเพิ่นกับลูกเนรนะครับ
แล้วก็คุณเมษาแสนสามารถลูกหลานชาวบ้านดอนข้าวหลาม
ครับสำหรับของวันนี้หลายนะครับหลายเป็นพิเศษนะครับ
บอกห้างร้าน ต่างๆก็รวบรวมมา10,000 กว่าบาท แล้วท่านพระครูเป็นกันเทศก็บริจาคสมทบทุน
ก็ได้ นี่ครับอานิสงส์จาก
ตอนนี้เราได้รับทุน
พี่น้องบ้านครับพี่มุนล้นนะครับ
การศึกษาใส่ซองไว้เรียบร้อยพระเลขาใส่ซองแล้ว
และกับพี่น้องนาเจ ครับวันนี้นะครับ
40 ซองเป็น 41 ทั้งของคุณวรวิทย์
หลายหมู่บ้านครับนำภัตตาหาร
แล้วก็หลานสาวถูกหวยเมื่อกี้ก็ให้มาอีก 1,000บาท
หลายข้าวมาถวายเพลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ
เป็น 42 ทุนจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะนะครับ
อ๋อ
42,000 บาท
ท่าน
เพราะว่า 2 ทุนนี้จะให้สามเณรดีเด่น
กำนันนะครับกับเป็นพี่ท่านผู้ใหญ่
คัดเลือกไปแล้ว 2 รูป
บ้านกับพี่น้อย
เป็นสามเณรดีเด่นของวัดถนนตาลจ้ะอนุโมทนาขอบคุณคุณวรวิทย์
บ้านโนนล้นนะครับ หลายๆท่านนะครับครับท่านอาจารย์ประยูรนะครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและช
และก็ท่าน
ครับสาธุ
ีวิตครอบครัว
ผาประเสริฐนะครับเนาะ
มีแต่ความสุขความเจริญ
และก็ท่านสจวัฒนานะครับที่เป็นมาร่วมถวายเพลนำวันนี้นะครับเนาะครับพร้อมทีมงานของเพื่อนนะครับตลอดจนทั้ง
สาธุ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 
คุณวรวิทย์
วันนี้มา เป็นสังกะรีวัด ถนนตาลกินปลาต่ออาจารย์ประครูเนี่ยอันนี้ ก้อยปลาซิวแบบสุก ต้มสุกแล้วก็มาใส่ หมักพริกใส่ข้าวคั่วใส่ผักเสริมเนี่ยคือก้อยปลาซิวสุก บ่ได้กินมาตั้ง20 ปีแล้วนะมานี่ แล้วก็มกปลาซิวแล้วก็กุ้งคั่ว อันนี้ก็ ปลาพี่ยังอันนี้ อ้อมปลาน้อยจ่อมปลาน้อยแจ้ว นี่ก็ อัน ซุปหน่อไม้ อันนี้แกงผักหวาน อันนี้ต้มปลา โอ้ แล้วก็ข้าวปุ้น
เอาน้ำครับ
น้ำอีก โอ้ย โอ้ เขาว่าไปตักข้าวเนี่ยคือหมานแท้วะ นี่ อันนี้อีกครับ โอ้ย ดอกกระเจียวนี่ดอกแรกในฤดูกาลเด้อนี่ น้ำลายแตกโคบเลย มาม่งมาม่า โอ้ หลาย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  โอ้ย คัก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  นี่แหละ การมาเอาบุญวัดถนนตาลมื้อนี้ก็เป็น